นะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเว กราบพระเสร็จแล้วเดี๋ยวรับน้ำพระพุทธมนต์สักนิดหนึ่งจ้า
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ข้อยก็ได้มาทำบุญทำทานอยู่วัดสุทธาโพธิ์ ก็เลยละเอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำเดียวครับ วัดสุทธาโพธิ์นี่ก็ตั้งอยู่ถนนฉลองกรุง เขตลาดกระบังครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นแนวนี้แหละพี่น้องครับ บรรยากาศก็ นี่ก็คือพระอุปคุตครับนี่ อันนี้ก็คือพระศิวลีครับ มาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้กราบไหว้บูชาขอพรครับผม และถัดไปทางพุ้นข้างหน้าวัดพุ้นกะมีท้าวเวสสุวรรณ คือพุทธศาสนิกชนที่มาเฮ็ดบุญอยู่วัดนี้กะมากราบไหว้ขอพรครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ก็คือบรรยากาศของวัดร่มรื่น มื้อนี้อากาศก็เย็นสบายครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศครับ ของทางวัดก็มาไว้ให้พุทธศาสนิกชนเฮาได้เบิ่งได้ชมได้บูชาครับ และก็อันนี้ก็เป็นพื้นที่จัดจำหน่ายสินค้าสำหรับผู้มาทำบุญทำทาน เยอะซื้อสินค้าเอาไปกิน มีว่าจะมีทั้งผักผลไม้ครับ หน่อไม้ก็มีพี่น้องครับ ผักบุ้งก็มี มีทั้งอาหารสำเร็จรูปและบ่สำเร็จรูปก็มีพี่น้องครับ มีทั้งเสื้อผ้าหน้าแพร กางเกง มีหลายหลากมากมายให้เฮาได้ชมได้เบิ่งพี่น้องครับ ได้ซอปได้ซื้อครับ ก็มีหลายหลากของเด็กน้อยก็มีพี่น้องครับ มีทั้งอาหารการกินครับพี่น้อง เสื้อผ้าหน้าแพร อาหารการกิน น้ำชากาแฟมีเบิดครับ ไว้บริการให้พี่น้องเฮาได้ซอปได้ซิม ภายในวัดนี้ครับ วัดนี้ได้ทั้งบุญ อิ่มทั้งท้องครับ ผลหมากรากไม้ก็มีเต็มเลยพี่น้องครับ ลูกซอกลูกชิ้นก็มีครับ น้ำอ้อยน้ำตาลครับ สำหรับเมื่อเฮาได้กินได้ซิม มีทั้งน้ำอ้อยน้ำตาล ก็มีทั้งน้ำมะพร้าวมาให้บริการก็ดีพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาได้เฮ็ดบุญแล้วกะเมือแล้วบาดนี้ครับ ออกไปกันละได้พาพี่น้องเฮาขี่รถเลาะไปจักเล็กจักน้อยพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปชมทางตลาดนกฮูกที่จังหวัดนนทบุรีอีกหม่องหนึ่งสักหน่อยพี่น้องครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศครับ ของกรุงเทพฯ มีตึกรามบ้านช่อง หลายขนาดพี่น้องครับ นี่ก็คือตึกใบหยกครับ นี่ตึกใบหยก ภาพบรรยากาศของกรุงเทพฯ ยามค่ำๆ ครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศครึ้มๆ แหน่จักหน่อยมื้อนี้ แล้วก็เฮาก็ได้มาฮอดตลาดนกฮูกแล้วครับพี่น้องครับ จังหวัดนนทบุรี มาชมตลาดนกฮูกต่อ หลังจากที่เฮาชมตลาดภายในวัดสุทธาโพธิ์ลาดกระบัง ข้ามฟากมาถึงนนทบุรีแล้วครับ บาดนี้อ้อมทวีปเลยครับพี่น้องครับ ว่าคนละฝั่งเลยก็ได้ ฝั่งพุ้นเป็นฝั่งตะวันออก ฝั่งพี้เป็นฝั่งตะวันตก ภายในตลาดนกฮูกนี่กะเพิ่นจะเปิดยามค่ำครับพี่น้องครับ จะมีสินค้าหลายหลากมากมายของตลาดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์โทรศัพท์ ติดฟิล์ม แล้วก็สินค้ามือสองของเก่าก็มีครับพี่น้องครับ ภายในตลาดนกฮูก สินค้าหลายหลากมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหลายครับ แล้วก็สินค้าเก่า สินค้าสะสมก็มีครับ นี่จะเป็นพวกสินค้าเก่าครับ พวกน็อตอุปกรณ์ช่าง ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ช่างครับ นี่ทางนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า นี่ก็จะเป็นกระเป๋าครับพี่น้องครับ เสื้อผ้าหน้าแพร โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพร หลายหลากมากมายเลยครับ นี่ก็จะเป็นรถเข็นเด็กน้อยครับ โอ้ มีหลายสีหลายสันพี่น้องครับ เฮาได้เลอะได้ชมได้ซื้อ ผู้เลอได้เด็กลูกน้อยก็มาเลอะซุ่มเอาเด้อครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าครับ ของมือสองครับ โอ้ หลายกว้างครับ ตลาดนกฮูก เพื่อด้านได้มากก็ลองมาเดินซอปเบิ่งเด้อพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรก็หลายหลากมากมายคือเดียวครับ นี่ ตลาดก็เพิ่งเปิด คนก็มีทันหลายพอกระดอครับ นี่เสื้อผ้าก็มีแต่อันงามๆ ครับพี่น้องครับ มีแต่อันสวยงามทั้งหมดเลย มีทั้งอาหารการกิน แนวกินก็หลายครับ แต่เน้นไปโซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นครับ ตัวนี้ เสื้อผ้าแฟชั่นสวยงาม เสื้อผ้าจะเป็นเสื้อผ้าของสุภาพสตรีครับ บัดนี้เฮาก็ได้ย่างเลาะออกไปทางเมือแล้วครับ บัดนี้ครับ ก็จะได้กลับแล้วครับ มาเบิ่งเฮอพี่น้องเฮาเบิ่ง ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งหลายๆ กว่านี้ครับพี่น้องครับ ตลาดนกฮูก อันนี้ก็เอาพอคร่าวๆ ก่อนครับ นี่โซนนี้ก็ยังเป็นโซนทางออกทางเฮาเลยล่ะครับ จะเป็นสินค้าทางพี้ก็มีคือกันครับพี่น้องครับ เสื้อผ้าหน้าแพร ของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับเบิ่งคลิปของเซียงใจภูไทพาเลาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ